สวัสดีครับผมแม่พี่น้องผู้ที่ชื่นชอบในนกเขาใหญ่นะครับ เมื่อนี้ก็ มาพอกันยามกลางค่ำกลางคืนเนาะครับ เมื่อนี้ ดึกดื่นเที่ยงคืน เบิ้ลออกมาเบิ่งเนาะครับ อาการเจ็บขาเป็นจั่งใด ดีขึ้นแล้วบ่ ผมก็ยังบ่รู้เนาะครับ ครับเอา เบิ้ลออกมาเบิ่งเนาะครับ นี่ครับนอนหลับอยู่ตอนนี้ก็ประมาณสัก2 ทุ่มกว่าๆแล้วล่ะครับ2 ทุ่มกว่าแล้วกลางค่ำกลางคืนแล้วเนาะครับ
สว่างแดนดิน ถิ่นคนงามผู้สาวลาวยอ
แล้ว ก็เอาเจ้า เรดาร์นะครับ
สวยโสภี
ออกมาเบิ่ง
บ่มีไผ
คือมี FC ผู้หนึ่งเพิ่นบอก
ได้มาพบพ้อเหมือนโดนต้อง
มาเนาะครับว่า ให้ลองเบิ่งว่า
มนต์
มันสิเป็นนกผู้นกแม่ผมก็ยังสงสัยคือว่าบักเรดาร์คือนกติดด่างมาเนาะครับ
เฝ้าไฟ ฝันหา คิดถึงแก้วตาหน้ามน
เจ้าเรดาร์นี่คือนกติดด่างมาบ่รู้เพศเนาะว่าเป็นเพศผู้เพศแม่
ฮักเจ้าแล้วสาวยอ สกล คนสว่างถิ่นผาแดงนาง
หรือ
ไอ
แบบไหนเนาะครับเพราะว่าจับเบิ่งตะเขียบมันก็อยาก
เคยเที่ยวหนองคูกับชมโปรงานลอยกระทง
ห่างแหน่น้อยหนึ่งแต่ว่าก็บ่ได้ห่างหลายดอกครับ แต่ว่าก็
นั่งชิงช้าเล่นเป่าลูกโป่ง
แข็งแหน่อยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นว่าเวลาคูมันคูสู่อยู่ครับ
สนุกสนานร่วมลอยโคมไฟ
นกแม่มันก็คูสู่ ถ้าดิกหัวลง
ยังจำได้ดี
ก็คือปีกมันเป็นจั่งซั้นนะครับบัก
วัดโพสีกราบขอฝากใจ
เรดาร์นี่ คือดิกหัวลงแล้วก็กระดิกปีกติ๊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 ก
ย้อนปู่ตาสัญญากันไว้ แม้ตัวไกลแต่ใจไม่
ผมก็เลยอยากรู้ว่าเป็นตัวผู้ตัวแม่เพิ่นว่าคูกันใส่กันโดนๆคูกันใส่โดนๆแล้ว
ห่าง สำเนียงเนอเนอหักอายละเบอ ยังติดตรึงใจความหักมาตุ้มปานซุ่มงุมไว้
มันสิออกมาใส่ขนว่าซั่นเพิ่นว่า ผมก็เลยสิออกมา
สิเป็นสิตายคิดน้ำสาวสว่าง
ทดสอบเบิ่ง ว่ามันสิ คูบ่เพราะว่าตอนนี้มันก็
ผู้สาวบ้านบ้านนุ่งผ้าย้อมคามงามหลายเดนาง
ดึกแล้วเนาะครับ มันสิคูบ่หรือมันบ่คูกลางคืนเลยเดะนี่ครับ
รอยยิ้มปากคอคิ้วข้าง สวดทรงองค์นาง มัดใจอายไว้
เวลากลางคืนเด้ครับผมเอานกลงมานี่
สว่างแดนดินถิ่นเลิศล้ำวัฒนธรรมประเพณี
เปิดตุ้มตอนกลางคืนเลยครับ
อังหัวใจมอบให้สาวเมืองนี้ กี่วันเดือนปีบ่มีเสื่อมคลาย กราบพ่อองค์ดำปู่พนาพระธาตุมีชัย
นี่ครับ
สาธุเด้อให้ลูกสมดังใจ
เบิ่งมัน ลักษณะ
ขอให้ได้เป็นเขยเมื
มันสิคูให้ผมบ่
องสว่าง
นี่ อันนี้เจ้าเบิ้ลครับสั่นขนดิ้นๆแล้วนี่ อันนี้ เจ้าเบิ้ลครับเจ้าเบิ้ลไต่มาหาแล้วครับเห็นแล้วนี่
สำเนียงเนอเนอหากอายละเบอยังติดตรึงใจ ความหักมาตุ่มปานสุมงุมไว้ สิเป็นสิตายคืดน้ำสาวสว่าง ผู้สาวบ้านบ้านนุ่งผ้าย้อมคำงามหลายเดนางรอยยิ้มปากงอคิ้วข้าง
ครับเบิ้ลตกเลยครับ น่าจะเป็นนกผู 100%อยู่ครับบักเพดานเนี่ย
สวดทรงองค์นาง
นะเพราะว่าเบิ้ลอยากตกครับเบิ้ลอยากตีเลย
มัดใจอา ยไว้ สว่างแดนดิน
เบิ้ลอยากตีเนาะครับ
ถิ่นเลิศล้ำวัฒนธรรมประเพณีทั้งหัวใจมอบให้สาวเมืองนี้
หมุนใส่แล้วครับ
กี่วันเดือนปี
เรียกคำคู่คำครับ
บ่มีเสื่อมคลาย กราบพ่อองค์ดำปู่พันนาพระธาตุมีชัย สาธุเด้อให้ลูกสมดังใจ
ครับ
ขอให้ได้เป็นเขยเมือง สว่าง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจ